วันนี้เราจะมาออกภาคสนามของคุณคอตตันค่ะ
ไม่ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ฝนต้องหันกลับมาทางนู้นเออไป
ทำให้หนูมีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อในตอนบ่ายค่ะ
อือหือ ช่วงไหนที่เป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าลำบากใจที่สุด สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา พี พี ทีโอเซเว่น
Fifteen oh seven
สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่อำเภอวาปีปทุม วันนี้เราทำอะไรกันครับคุณแม่
วันนี้เราจะมาออกภาคสนามของคุณคอตตันค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง เราต้องไปถามคุณคอตตันกันเลยนะคะ
อ่า โอเคครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูอะไรอ่าเกี่ยวกับเกลือที่น่าตื่นเต้นนะคะ ขอให้ทุกคนรอชมในสนามได้เลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าในสนามมันจะมีวิธีการยังไง แล้วเราทำเกี่ยวกับอะไรจริงๆเราไปดูกันเลยครับ ไป ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงจุดที่หนึ่งของเราแล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นอุปกรณ์ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ
A few moments later.
มีลวดหนามไหม ตอนนี้เราได้จุดแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ คุณอ่าคอตตันแคนดี้
เรากำลังจะ เก็บดิน เก็บดินจาก surface ค่ะ โดยใช้วิธี auger จากคุณอุ๋มอิ๋มค่ะ
อ๋อโอเคครับ
จะโชว์ลีลาท่วงท่าในการหมุน
อ่า แล้วเรามีขั้นตอนเก็บยังไงครับคุณแม่
ค่ะสำหรับการจะ auger นะคะเราต้อง
วันนี้หน้าคุณแม่มืดมากเลย โอเคครับ
ค่ะสำหรับการ auger ของเรานะคะ เราจะต้องเอาวัชพืชนะคะ ที่อยู่หน้าดินออกก่อน แต่ว่าอย่าไปกระทบที่ดินนะคะ
อ่า
เพราะว่าเราจะวัดจาก ผิวดินลงไป
ป้าเต็มถุงแล้วใช่ไหม
กี่เซนนะฝ้ายสิบ
อ่าสิบเซน
สิบเซน
สิบเซนโอเคโดยใช้ auger นี้
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
วัดหรือยัง
ค่ะเดี๋ยววัดวัด
วัดยัง
elevation แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มเจาะได้เลยค่ะ
โอเค โอเคทีนี้เรากำลังวัดว่าสิบเซนนี่คือเท่าไหร่ เราก็จะเจาะลงไปสิบเซนตามที่เรา mark ไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็วัด elevation ได้เลย
ตอนนี้เราทำการ mark ลงไปในหัวของ auger เลยนะครับ อ๋อแล้วก็หมุนเลยใช่ไหมครับ ไม่ลงง่ายเลย
ยังค่ะ เริ่มติดแล้วค่ะ
นี่ก็ ใกล้ถึงสิบเซนแล้วครับ นี่
ถึงยังคะ
ยังครับยังใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ดินแห้งอยู่นะคะ
อีกนิดนึงครับอีกสองหมุน โอเคครับ
อ่ะเอามา ค่ะ
เราหมุนเสร็จแล้วเราดึงออกได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค นี่ครับดึงออกมาใส่ ถาดเครื่องครัวตาผงนะครับ ไม่ใช่ตาผงอะไรด้วย โอเคเราก็สลับออกอย่างนี้เลย
อุปกรณ์เสริม
โอเค อุปกรณ์เสริมต้องหาอะไรมาเคาะใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้วิธีการนี้คือเราเราได้มาจากไหนครับหรือว่า
มันเป็นมาตรฐานของอ่าห้าสามศูนย์เจ็ดค่ะ
โอเค เรียบร้อย
อุปกรณ์
กำลังจะบอกว่าเราไม่ได้นั่งเทียนมานะ <laughs> มันไม่ใช่การนั่งเทียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นวิธีการที่เราร่วมกันคิดค้นหลายๆคนค่ะ
อ่า โอเค
ว่าวิธีการนี้จะทำให้เราได้ดินออกมาดีที่สุดค่ะ
แล้วเราเก็บดินอันนี้ไปทำไมครับ
อ่าเราจะเอาไปเขาเรียกว่าวัดความเค็มนะคะโดยวิธีการ สกัดอัตราส่วนค่ะเราจะพาไปดูในแลบอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเค
ร้อย
เอาออกมาแล้วทำไงต่อครับเราวัดได้เลยไหมหรือว่าเราต้อง
อ่า
ทำไงครับ
เราต้องเอามาถ่ายรูปแล้วก็เก็บตัวอย่างดินไปวัดในแลบค่ะ
โอเคครับ
ค่ะที่นี่ไม่สามารถวัดได้ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลา
เออ โอเคแล้วก็เอาดินใส่ถุง แล้วเราชิมเลยได้ไหมครับ
อ่า คิดว่าไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าถ้าเจอตรงที่คราบเกลือเดี๋ยวจะลองให้คุณอุ๋มอิ่มชิมให้ดูนะ
มันจะอร่อยเกินไป
ได้เลยครับผม
คะ
โอเคเราขึ้นได้ มือระวังมือข้างล่าง
ได้ค่ะ
เอามือออกก่อนเอามือออกก่อน โอเค
เดี๋ยวสั่นเดี๋ยวจับน้อง
อ่ะ
ไปทางไหน พี่ฝนต้องหันทางไหน
ไม่ฝนต้องหันกลับไปทางนู้นเออไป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 
จับแล้วนะคะ อ้วนนะป้า
มันพิธีโทรศัพท์อุ๋มอิ่ม
สองรอบสองรอบ โอเค
ฝนมันทำไมมันหมุนคนละด้านฝนเราต้องกลับด้านเราต้องทางนี้
เออใช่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  เออใช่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 
อ่าถูกต้องไป
อ่ะหนูจับไง โอเค โอเค
ไปจับไม่ไม่ต้องเกรงใจ
เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จในตัวอย่างแรก โอเค
เราจะไปกันที่จุดต่อไปค่ะ
โอเคครับผมหลังจากที่เราได้เก็บจุดแรกไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับ cotton candy ครับ
ค่ะ
เราเรามีวิธีการเลือกยังไงว่าเราต้องเก็บจุดไหน
เอ่อ เราก็จะเอาแผนที่ธรณีวิทยาเอาแผนที่ดินเค็มของกรมทรัพย์ที่ทำไว้มาดูประกอบนะคะ เราจะเลือกเป็นพื้นที่โล่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลือกดินที่เป็นดินจริงๆไม่ใช่ดินถมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้า ถ้าเป็นพื้นที่ที่เค็มใช่ไหมคะ มันจะมีคราบเกลือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นคราบเกลือตรงนั้น ถ้าเราเดินเข้าไป ตรงคราบเกลือที่เราเห็นมันเราจะสังเกตว่ามันจะวาวๆเลยค่ะวิบวับ
เพจผมวิบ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 เพลงผมฮิตฮิต
ที่ไม่มีเกลือก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เค็มนะคะ แต่ว่า มันอาจจะไม่มีเกลือซึมขึ้นมาให้เห็นแต่เกลือมันอาจจะอยู่ในดินที่อยู่ในระยะสิบเซนที่เราจะเก็บค่ะ เราต้องไปดูในแลบค่ะ
เดี๋ยวสี่แยกข้างหน้าเราจะเลี้ยว ขวานะคะ
โอเคครับผม
ผ่านแล้วค่ะมาเลย
เกิดอะไรขึ้นคะคุณคอตตอน
เอ่อเราไม่รู้ว่าทางมีปัญหานะคะ พี่การเก่งจัง
อ๋อ พอดีว่าเขาทำถนนค่ะก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทาง
โอ้โอ้อุตส่าห์ถ่ายภาพไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่โอ
นี่นะคะทุกคนนี่คือคราบเกลือนะคะ นี่ขี่รถผ่านเราก็จะภาษาอีสานก็จะเห็นว่าขาวอากลากเลยนะคะ มองมาก็จะเห็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ นี่คือคราบเกลือนะคะดูนิดนึง เห็นไหมคะ ชิมดูไหมคะทุกคน เอานะคะ เราก็จะ ออเกอร์ตรงที่เป็นเกลือเลยนะคะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาพักกลางวันกันแล้วหลังจากเราเก็บไปได้กี่จุดละ
อ่าเจ็ดจุดค่ะ
เจ็ดจุด โอเค วันนี้ก็ออเดียวเลี้ยงเขาเรียกว่าออเดียวเลี้ยง
เอาเดี๋ยวเลี้ยว
ขอบกล่าวขอบคุณออเดียวเลยครับ
ขอบคุณออเดียที่ทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ ก็อาหารมื้อนี้อร่อยมากทำให้หนูมีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อในตอนบ่ายค่ะ
อือหือ ชอบเขาจริงๆเลยโอเคครับเราไปดูว่าตอนบ่ายจะมีอะไร
ป้าจะไล่เราไหม
ไปไปแล้ว
หนูใส่เสื้อแดง
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เราทำอะไรกันคะ
เอ่อเรากำลังวัดระดับน้ำบาดาลแล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำบาดาลค่ะ
ทำไมต้องเก็บด้วยครับ เกี่ยวอะไรกับดิน
เอ่อเอาไปดูว่า
<laughs> ดีที่ชอบอ่ะดี แบบไม่เตรียมกันเนี่ยดี
ไม่รู้ว่า
ว่ามันเค็มไหมใช่ไหม
ว่าใช่ว่าแบบว่ามันสัมพันธ์กับกับเขาเรียกว่าอะไรคะกับคราบเกลือข้างบนไหมเพราะว่าคราบเกลือที่เราเห็นอาจจะมาจากน้ำนี่ก็ได้ค่ะ
ว่าดินที่มันเออ
บอกออก
นี่ค่ะมันคือการหักปากบ่อออกค่ะแล้วก็จะมาดูความลึกที่แท้จริงของน้ำกันนะคะ อยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบสามเซนค่ะ
เออก็คือว่าน้ำ ลึกลงไปเจ็ดเมตรจากพื้นดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมก็ ช่วงนี้เป็นช่วงทำโปรเจกต์ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะดูได้ไหม ก็เราก็ทำมาได้เกือบเกินครึ่งยังเขาเรียกว่าเกินครึ่งยัง
อือ เกินครึ่งละน่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังแบบ
อ๋อหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไอ้ถามว่าคิดว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยช่วงไหนที่เป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าลำบากใจที่สุด
เออคุณแม่ก่อนเลย
อืม
อ่าคุณคุณแม่ก่อนก็ได้
ถ้าเทียบกับตอนนี้นะคะ เอ่อเริ่มต้นยากสุดค่ะหมายถึงว่าช่วง proposal ยากสุด เพราะว่ามันเป็นการคิดว่าเราจะทำอะไรแล้วผลมันคืออะไรมันหมายถึงว่าเราต้องตีกรอบงานเราค่ะเพราะว่า
ทำไม
เราต้องเราต้อง
เราเริ่มจากเราไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเริ่มจากเราไม่รู้เลยพอ survey ได้กลับมามาทำใช่ไหมคะแล้ว
เออเป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็รู้สึกดีที่ได้ทำนะคะเราทำทำได้แล้วแบบมันเช็คค่าได้ว่ามันถูกไม่ถูกอะไรลองวัดตำแหน่งดูพอได้ไปสอนคนอื่นอีกเราเขารู้สึก
อืมอืม
proud มากค่ะ <laughs> อ๋อแล้ว
ยิ่งยิ่งกล้องใหม่ด้วยยิ่งอะไรใหม่ด้วยเออ
เออใช่ ก็ห้าแสนบาทค่ะชิวๆ
งงกันอยู่วันสองวัน ที่ใช้ก็ไม่เป็น
<laughs> ก็ ก็มีไปสอนนั่นนะด้วยค่ะ สอนอาจารย์ที่เขามาจากกรม
อ๋อเหรอ
นี
ใช่ค่ะ
โอ่
ว้
้
อ่า
า
ไม่ธรรมดา
นายใหญ่ใจดี
เอาเลยค่ะคุณคอตตอนแคนดี้ต่อเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคอตตอนตัวคอตตอนเองนะคะ ก็กังวลใจในช่วงที่ระหว่างเราออกสนามค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่า เพราะว่า
<laughs> นี่คือเรื่องเส้นทางเรื่องอะไร
ไม่ใช่ค่ะเป็นช่วงของเวลาเราอะค่ะ เพราะว่าเวลาแบบ deadline มันก็จะบีบใช่ไหมคะ
เออ
เรากลัวแบบว่า จัดการตัวเองไม่ได้ในช่วงหลังๆอะค่ะเราไม่รู้อะคือระหว่างที่เรารอสนามอะเราก็
อืม
คือจะไม่มีอะไรทำก็ไม่เชิงแต่ว่า มันไม่ได้ไปทำแบบจริงจังเป็นกิจลักษณะค่ะสุดท้ายมันก็ต้องรอผลอันนี้เพื่อเอาไป
อืม อื ม
ทำเป็นผลใหญ่อยู่ดี ก็เลยมีความกังวลว่าที่เราจะทำทันไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืมโอเค
มาค่ะคุณโอ
สำหรับฮาโลนะคะ
อืม
ก็ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบว่า รู้สึกว่า
ด้วยสถานการณ์มือจัดเต็มมากครับ
อันนี้
ใช่ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะแบบว่าทำให้โปรเจกต์ของหนูแบบว่า ไม่สามารถออกสนามได้ด้วยตัวเองทำให้เราแบบว่า
อ๋อ
เชื่อแม่งลมโคตรใหญ่
ไม่รู้ว่าข้อมูลที่เราไปขอเข้ามา
เออ
มันมันมันอ่ามันถูกต้องไหมหรือว่า
เออมันใช้ได้แค่ไหนใช่ไหม
มันใช้ได้ยังไงบ้างมันทำให้แบบวิเคราะห์ผลยากขึ้นนิด
อืม
อืมเพราะเหมือนเพื่อน
นึง
อืม
เพื่อนได้ไปออกสนามเพื่อนก็ยังรู้ใช่ไหมว่าเอ้ย
อืม
ธรรมชาติของมันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่ามันรู้สึกว่าถ้าได้ลงสนามเองแบบไปเก็บข้อมูลเองมันน่าจะดีกว่านี้ค่ะ
อืม
หนูหนูว่าเรามีเรื่องหนักใจแล้วค่ะตอนนี้เส้นทางถึงไหนแล้วคะ
เออ ไปดูเส้นทางกันนะครับ
มาดูเส้นทางกันนะคะ
เราพักไปดูเส้นทางกัน
One eternity later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดสุดท้ายละของวันนี้ ซึ่งได้ได้ทั้งหมดกี่จุดครับ
อ่าดินได้ทั้งหมด สิบเจ็ด จุดค่ะ
สิบเจ็ดจุด
แถมน้ำบาดาลอีก สาม จุดค่ะ
อันนี้คือตามเป้าหมายไหม
ก็ยังไม่ไม่ครบขนาดนั้นแต่ว่าโดยภาพรวมนี่คือโอเคมากๆค่ะ
อ๋อเรียกว่า mission complete โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอ่อก็ถือว่าภารกิจลุล่วงครับในภารกิจเก็บเก็บอะไรเก็บดินใช่ไหมเก็บดินของการวิเคราะห์เกลือเรื่องเกี่ยวกับเกลือ
complete ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งระหว่างทางเราก็มีการเผยความในใจกันนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมกันทีหลังครับผมสำหรับวันนี้พวกเราพีพีทีโอเซเว่น <laughs> วันนี้พวกเราพีพีที
โอ
โอเซเว่นขอลาไปก่อน
เซเว่น
<laughs> เอาใหม่ก็ได้พีพีทีโอเซเว่นสวัสดีครับ
โอเซเว่น